มีเงิน 50,000 บาททำอะไรดี ตอนที่ 2 ลงทุนแบบออนไลน์ทำอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว 14 ธุรกิจทั้งในไทยและในจีนนะครับ มีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปันในคลิปของผมนะครับ ซึ่งคลิปของผมเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นนะครับ โดยอาจจะมีบางคลิปนะครับที่เป็นคลิปชีวิตส่วนตัวของผมบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้สนิทกันมากขึ้นสำหรับตอนที่แล้วนะครับที่ว่า มีเงิน 50,000 บาท ลงทุนอะไรดีเนี่ยเวอร์ชันออฟไลน์นะครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันออนไลน์ก็คือตอนเนี้ยครับเป็นเวอร์ชันออนไลน์นะครับสำหรับมีเงิน 50,000 บาททำอะไรดีนะครับแต่ก่อนจะฟังนะครับผมแนะนำให้ฟังจบทั้งคลิปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าอยากมีคำแนะนำหรือว่าผมขาดตกบกพร่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก็ลองไปฟังกันได้เลยครับว่าจะทำอะไรดีครับ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งออนไลน์นะครับ ฝั่งออนไลน์เนี่ยปกติมันก็จะ มีพวกขายของออนไลน์นะครับที่ทำได้ขายของออนไลน์ก็แน่นอนครับมันก็จะมีคุณจะไปขายผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Instagram Lazada Shopee หรือว่าจะขายผ่านทางเว็บไซต์ของตัวเองนะครับหรือว่าจะทำพวก Dropship หรือว่าคุณจะไปทำพวกคอนเทนต์นะครับเหมือนอย่างผมทำคอนเทนต์ตอนนี้นะครับคอนเทนต์ออนไลน์ นะครับก็มันทำตรงไหนได้บ้างก็ทางบล็อกนะครับบล็อกเขียนบล็อกอะนะครับเขียนบทความ ทางเว็บนะครับ เว็บของตัวเองนะครับหรือว่าจะไปทาง ทำ YouTube นะครับหรือว่าจะไปทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือข้อมูลเนี่ยนะครับทาง Facebook ก็พวกเนี่ยนะครับ 50,000 แล้วจะทำอะไร Facebook เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ Facebook เนี่ยถ้าคุณ ที่จริงเหมือนอาชีพ Instagram นั่นแหละถ้าคุณเป็นสินค้าเฉพาะทางนะคุณไปขายในกลุ่มเนี่ยนะ ขายในกลุ่มหรือว่า Instagram เนี่ยก็คือไปใส่แฮชแท็กนะครับใส่แฮชแท็กนะครับเพื่อที่ขายสินค้าเฉพาะทางอ่ะมันก็ ยังพอขายได้นะครับแต่ว่าก็อย่างว่าก็คือคุณก็ต้องมีทักษะในการไปหาของที่มันแบบว่าเป็นเฉพาะทางอ่ะได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย Facebook เนี่ย 50,000 เอามาเนี่ยนะ คุณจะต้องเอาไป โฆษณานะครับคือผ่านไป1ปีหรือว่า2ปีก็ช่างเนี่ยคุณก็จะได้กำไรก็อาจจะเฉลี่ย 30% ถึง 1,000% ก็ได้ นะครับเช่นเดียวกันเนี่ย Facebook กับ Instagram เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเงินก็ ต่อปีนะต่อปีค่าตอบแทนก็จะได้ประมาณสัก 15,000 นะครับถึง 500,000 ได้อยู่นะครับ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นความเสี่ยงก็ถือว่าปานกลางถึงสูงนะเพราะว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นสินค้าเฉพาะทางและอยู่ดีคุณแบบ เอาไปลงทุนนะครับแล้วก็คุณแบบไปขายเฉยๆตอนแรกเนี่ยคุณจะขายไม่ได้คุณต้องไปโฆษณาไงแล้วเมื่อคุณโฆษณาแล้วเนี่ย 50,000 เนี่ยแป๊บเดียวก็หมดนะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะครับทักษะเฉพาะทางคืออะไรก็ทักษะเฉพาะทางก็ปานกลางนะครับ ว่าขึ้นอยู่ว่าคุณขายอะไรนะครับส่วนทักษะการตลาดการขายเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องสูงเลยนะ เพราะคุณจะต้องยิงโฆษณาเป็นนะครับพอโฆษณาไปแล้วคนเข้ามาถามคุณก็ต้องปิดการขายให้เป็นนะครับไม่อย่างนั้นก็โฆษณาไปแล้วก็ปิดการขายไม่ได้ก็คือไม่ได้เงินนั่นเองนะครับเนี่ยทักษะการตลาดการขายก็ต้องมีเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเขายังไม่ได้ว่าต้องการไงคุณไปโฆษณาจนแบบว่าเขา ต้องการซื้อแล้วเขาก็มาคุณก็ต้องแบบ ปิดการขายให้ได้ไงนะฮะส่วน Lazada Shopee เนี่ยก็คือ แน่นอนครับ ขายสินค้ามันก็จะเฉลี่ยอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ 30-1,000% ต่อปีนะเพราะว่ามันขายไปทุกเดือนทุกเดือนนะอันนี้พูดเป็นต่อปีก็คือ ก็ได้พอๆกับ ทาง Lazada นะในช่วงปี2ปีนะครับปี2ปีแรกแต่ว่าความเสี่ยงมันเป็นยังไงครับ ความเสี่ยงเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะให้ว่าน้อยเลยนะ ทำไมผมถึงบอกว่า Lazada กับ Shopee เนี่ยมันน้อยครับเพราะว่าทาง Lazada กับ Shopee เนี่ยเขาทำการตลาด ให้คนเข้ามาซื้ออยู่แล้วไงนะฮะส่วนทาง Facebook Instagram เนี่ย Facebook กับ Instagram เขาทำการตลาดให้คนเข้ามา เป็นสังคมออนไลน์ไม่ได้บอกว่าให้คนเข้ามาซื้อของไงฮะนะครับดังนั้นคนส่วนใหญ่เข้า Facebook Instagram ก็ไม่ได้ตั้งใจไปซื้อของตรงๆอ่ะอาจจะมีแค่บางคนที่เขาตั้งใจไปซื้อของตรงๆนะครับในของที่ผมบอกก็แหละคือเฉพาะทางนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาเข้าไปเป็นสังคมออนไลน์นะครับดังนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อของไงดังนั้นคุณก็เลยไปขายใน Facebook มันก็เลยความเสี่ยงมันก็เลยเป็นปานกลางถึงสูงไงที่มันจะขายไม่ได้แต่ทาง Lazada Shopee นี่คือมันน้อยมากนะครับแล้วก็มี 50,000 บาทเนี่ย ผมก็ไม่ได้แนะนำนะทั้งออฟไลน์หรือออนไลน์นะว่าให้ไปลงทุนซื้อของทั้งหมดนะครับปกติแล้วคุณก็ต้องไปหา ดูความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับอย่าง Lazada Shopee เนี่ยคุณก็เอาของไปลงก่อนนะครับอย่างที่ผมเคยสอนไว้หลายครั้งแล้วนะใน Lazada ก็คือ เอารูปของคนอื่นมาก่อนหรือว่าไปถ่ายสินค้าของอื่นมาก่อนแล้วก็อาจจะลองอย่างถ้ามี 50,000 ก็อาจจะลองสต็อกนิดๆหน่อยๆดูนะครับสต็อกแค่อาจจะไม่กี่พันบาทลองดูขายไปได้ขายไม่ได้ค่อยสต็อกเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มสินค้านะครับมันจะได้เพิ่ม โอกาสในการขายมากขึ้นนะครับเพราะว่าสินค้าเรามีหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าเริ่มแรกก็ไม่ต้องไปเอาไปทั้งหมดเลย 50,000 นะครับเนี่ยมันน้อยทักษะเฉพาะทางก็ไม่ต้องมีอ่ะมัน มันไม่ต้องมีอะไรอะนะทักษะเฉพาะทางเพราะคุณเอาไปลงขายแล้วอะ ลงขายแล้วก็รอคนมาซื้อนะครับ แต่ว่าทักษะการตลาดและการขาย ต้องมีอยู่นะครับต้องมีอยู่ปานกลาง นะครับไม่ต้องถึงกับว่าสูงมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเขาทำการตลาดมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุณยังต้องมีอยู่เพราะว่า คุณจะต้องทำการตลาดให้กับสินค้าตัวเอง นะครับทำการตลาดให้สินค้าตัวเองว่าจะทำไงให้คนอยากซื้อสินค้าของคุณนะครับซึ่งก็ต้องเข้าไปเรียนในคอร์ส ของผมนะครับก็ยังไงผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับหรือว่าแอดไลน์แอดวรัทภพมาก็ได้นะครับ ส่วนเว็บไซต์เนี่ยนะฮะเว็บไซต์ถ้าไปขายของในเว็บไซต์นะ ผ่านไป 1 ปีก็ขายของมันจะเฉลี่ยเท่ากันหมดอะนะครับมันจะเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากเฉยๆความเสี่ยงเนี่ยนะครับก็ปานกลาง นะครับถึงสูงคล้ายๆ Facebook นะครับเพราะว่าปกติเว็บไซต์เวลาจะโฆษณาเขาต้องไปโฆษณาใน Google ไงคุณเคยหาใน Google นะแล้วมันมีคำว่าโฆษณาหรือว่าคำว่า ad นะครับ ads เนี่ย ad ซึ่งแปลว่าโฆษณาแหละนะครับที่มันอยู่อันดับต้นๆหรือว่าอยู่ทางด้านขวาถ้าเกิดหาทางคอมนะฮะก็คือเขาโฆษณาทั้งนั้นแต่พอโฆษณาเสร็จปุ๊บเข้าไปปุ๊บแล้วจะซื้อไม่ซื้อนะครับก็ต้องมาเนี่ยทักษะด้านการตลาดการขายเนี่ยเหมือน Facebook เลยครับเพราะว่าคุณต้องโฆษณาไงทักษะเฉพาะทางก็ต้องมีนะครับเนี่ยมาสไตล์ Facebook เลยนะครับ ก็ได้ต่อปีก็พอๆกันแหละนะครับ dropship ล่ะ dropship ที่จริงผมก็ไม่ควรจะมาพูดตรงนี้นะเพราะว่าปกติ dropship เนี่ยคือไม่ได้ลงทุนไง นะครับก็คือ เจ้าของสินค้าเขาให้เราเอารูป มาโพสต์ขายได้คือเราจะขายที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วสุดท้ายก็ถ้ามีออเดอร์ก็ให้เขาส่งให้แพ็คของส่งให้เพียงเรามีหน้าที่ขายอย่างเดียวที่จริง dropship เนี่ยทักษะการตลาดการขายเนี่ยต้องค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรสักอย่างแต่คุณต้องขายให้ได้คุณจะไปขายที่ไหนบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดคุณแบบว่าไม่โฆษณาอะไรด้วยเนี่ยก็คือ มันก็ได้เงินค่อนข้างน้อยนะครับได้ค่อนข้างน้อยนะครับทักษะตรงนี้สำคัญมากการตลาดการขายนะครับทักษะเฉพาะทางก็อาจจะมีบ้าง ขึ้นอยู่ว่าคุณขายอะไรไง นะฮะความเสี่ยงก็ถือว่าน้อยเหมือนกัน น้อยหรือว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ไปลงทุนอะไรนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนเงินที่ได้มันก็จะน้อยลงนะครับเงินที่ได้มันจะน้อยลงเพราะว่า อย่างถ้าคุณจะ dropship ไปขายใน Lazada เนี่ยบางทีคุณส่งของช้าเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าให้คะแนนน้อยก็ส่งผลทำให้ราคาของคุณเนี่ยจะเข้าร่วมกิจกรรมอะไรของ Lazada ไม่ได้นะครับดังนั้นลูกค้าก็จะมีโอกาสเห็นสินค้าของคุณน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะลดให้เหลือแค่20ถึงแค่ประมาณแค่แบบว่า 100% แค่นั้นเองนะครับขึ้นอยู่ว่าคุณไปมีความสามารถในการขายแค่ไหนนะครับ เนี่ยก็อาจจะหมื่น ถึง 50,000 นะครับเพราะว่าปกติ dropship ก็คือคนแบบ เหมือนยังไม่ค่อยได้ตั้งใจทำมากนะครับก็เลยไม่ลงทุนนะครับที่จริงมันไม่เกี่ยวกับ 50,000 นะเนี่ยแต่ผมมาใส่ไว้ให้ก่อนนะครับ ต่อไปถ้าเกิดทำคอนเทนต์ล่ะ ทำคอนเทนต์ออนไลน์นะครับแล้วคุณอาจจะมีพวกคอร์สออนไลน์บ้างนะครับคอนเทนต์ออนไลน์คอร์สออนไลน์นะฮะ ผลตอบแทนเนี่ยปีแรกเนี่ยนะอาจจะได้น้อยหน่อยเลยอ่ะอาจจะบางทีอาจจะศูนย์เลยนะปีแรกอาจจะศูนย์ถึง 20% เท่านั้นอ่ะคือน้อยมากเลยพวกทำคอนเทนต์เนี่ยนะ ในปีแรกนะแต่พอมาปีที่2เนี่ย มันอาจจะได้ขึ้นไปเป็นร้อยว่าอาจจะเป็น 10,000% เลยก็ได้นะครับทั้งหมดนี่เลยนะครับมันขึ้นอยู่ว่า 10,000% นี่ก็100 เท่านะ ก็หมายความว่าแล้วแต่ไง นะฮะแล้วแต่ว่าคุณทำนานแค่ไหนคุณอดทนทำนานได้แค่ไหนนะครับดังนั้นคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ย ปกติแล้วจะต้องอดทนกว่าขายของปกตินะครับแล้วคุณต้องมีทักษะด้านการตลาดการขายสูง นะครับทักษะเฉพาะทางก็ต้องสูงนะแต่ความเสี่ยงเป็นยังไง ความเสี่ยงก็น้อยนะครับความเสี่ยงน้อยเพราะว่ามันเป็นพวกคอนเทนต์อ่ะมันไม่มีสินค้าอะไรนะครับมันไม่ได้มีสินค้าคุณไม่ต้องไปลงทุนสินค้าอะไรคุณก็อาจจะมีแค่เครื่องมือนิดๆหน่อยๆนะครับ 50,000 บาทก็อาจจะไปซื้อเครื่องมือเล็กๆน้อยๆมานะครับบางทีก็อาจจะใช้ไม่หมดก็ได้นะครับความเสี่ยงก็น้อยนะครับแต่ว่าเฉพาะทางก็คือคุณจะไปทำคอนเทนต์นะฮะคุณทำบอกอ่ะคุณก็ต้องรู้ในสิ่งที่คุณรู้นะครับคุณทำเรื่องยาคุณต้องรู้เรื่องยาคุณทำเรื่องอาหารเสริมคุณต้องรู้เรื่องอาหารเสริมอย่างผมเนี่ยทำเรื่องหาเงินผมก็ต้องมีประสบการณ์ในการหาเงินไม่งั้นผมไม่มีประสบการณ์หาเงินมาพูดอย่างเงี้ย พวกคุณก็ไม่เข้าใจแล้วพวกคุณก็จะดูออกว่าผมไม่มีประสบการณ์ไงนะฮะหรือว่าคุณจะเขียนบอกทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วคุณก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวอ่ะนะครับแล้วคุณจะไปเขียนอะไรอ่ะนะฮะ <laughs> เหมือนกับ YouTube เหมือนกัน YouTube มันก็จะมีหลายๆแบบเนาะ YouTube ก็จะมีทั้งแบบคนที่กินเที่ยวนะครับถ้าคุณไม่ใช่ชอบกินชอบเที่ยวคุณก็ทำออกมาได้น้อยอ่ะนะครับคนกินเที่ยวก็ต้องกินเที่ยวเยอะๆจริงๆนะครับถึงจะทำวิดีโอได้หรือว่าคุณจะเป็นพวกแบบสายฮาตลกนะครับทำคลิปฮาคลิปตลกนะครับคุณก็ต้องเป็นคนตลกอ่ะนะคุณไม่ตลก ทำออกมาคนก็ไม่ดูอ่ะ <laughs> นะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบคอนเทนต์แบบเฉพาะทางนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ ดังนั้นคุณต้องมีความสามารถเฉพาะทางสูงในเรื่องที่คุณจะพูดในเรื่องที่คุณจะเขียนบอกหรือว่ารวมทั้งคุณทำใน Facebook ก็ตามนะครับคุณจะทำคลิปไวรัลเนี่ยให้คนแชร์เยอะๆคุณต้องมีความสามารถในการทำคลิปทักษะการตลาดการขายนี่ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับคุณทำการตลาดไม่เป็นนะครับคุณไปเขียนแต่บอกในเว็บไซต์โอ้โหเขียนอย่างดีเลย แต่คุณไม่รู้จะให้คนมาดูบอกของคุณยังไงนะครับหรือว่าคุณทำ YouTube อ่ะโอ้โห เที่ยวอ่ะผมเห็นหลายคนแล้วนะทำ YouTube ทำวิดีโอก็ดีเที่ยวก็ดีพูดก็ดี แต่ก็ไม่มีคนดูนะครับยอด sub ก็น้อยก็เยอะแยะนะฮะ Facebook ก็เหมือนกันนะครับทำคลิปดีๆเลยแต่คนไม่แชร์นะครับเพราะว่าทำการตลาดไม่เป็นไม่รู้ว่าจะต้องทำให้คนสนใจยังไงแล้วทำให้คนแบบคนเข้ามาดูได้ยังไงนะครับมันจะต้องมีทั้งนั้นเนี่ยพวกนี้ต้องมีเทคนิคการตลาดและการขายซึ่งปกติเนี่ยทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยนะ ทักษะต่างๆเนี่ย คุณจะเรียนรู้เองก็ได้หรือว่าคุณจะเร็วหน่อยนะครับคุณก็ต้องใช้ทางลัดโดยการคุณก็ต้องเข้าไปเรียนนะครับคุณก็ต้องไปเรียนคนที่เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับทักษะต่างๆที่คุณต้องการเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเป็น YouTube อ่ะคุณก็ต้องดูว่าแบบ YouTube ก็มี2ฝั่งนะคุณจะต้องถ่ายวิดีโอเป็นนะครับตัดต่อวิดีโอเป็นนะครับแล้วคุณก็จะต้องทำการตลาดให้กับวิดีโอคุณเป็นด้วยนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่เรียนคุณก็งมของคุณไปอ่ะนะฮะคุณก็งมของคุณไปหรือว่าคุณไปดูคอนเทนต์ฟรีๆที่เขาบอกมาแต่ว่าบางอย่างเนี่ย มันเป็นเคล็ดลับหรือว่ามันเป็นเทคนิคที่แบบว่ามันไม่ฟรีอ่ะนะบางทีคุณก็จำเป็นต้องลงเรียนคอร์สที่มันต้องเสียเงินนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มแรกก็คือศูนย์เลยนะครับช่วงปีแรกเนี่ยแต่พอมาปีที่2คุณอาจจะได้ไป 50,000 ถึง 5 ล้านเลยนะ ที่จริงมันก็ขึ้นอยู่ว่าคนตามคุณเท่าไหร่ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นทักษะที่แบบว่าต้องพัฒนานะครับซึ่งทีเนี้ยถ้าเราจะลองย้อนกลับไปนะฮะ ดูออฟไลน์กับออนไลน์นะครับคุณก็ต้องมาดูแล้วครับสมมติว่าออฟไลน์เนี่ยคุณอยากได้ผลตอบแทนสูงๆอ่ะผลตอบแทนสูงๆมันมีตรงไหนบ้างนะครับก็อยู่แถวๆเนี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ความเสี่ยงต่ำด้วยมันอยู่แถวไหนอ่ะนะครับถ้าคุณทำออฟไลน์มันก็อยู่แถวๆเนี้ยนะฮะเกี่ยวกับค้าขายทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเกี่ยวกับค้าขายทั้งนั้นเลยนะครับที่แบบว่าความเสี่ยงมันจะต่ำกว่านะครับแล้วก็ค่าตอบแทนก็พอรับได้นะฮะค่าตอบแทนก็พอรับได้เพียงแต่ว่าข้างบนเนี่ยพวกเล่นหุ้นเล่นอะไรพวกเนี้ยค่าตอบแทนมันคือสูงไงแล้วก็มีความเสี่ยงนะฮะผมว่าค้าขายเนี่ยมันดูง่ายกว่านะครับเพียงแต่ว่าคุณออฟไลน์แล้วคุณค้าขายอะไรไง นะครับคุณไปค้าขายอะไรนะครับก็เนี่ยก็คุณต้องลองเลือกดูแต่ที่จริงแล้วผมแนะนำนะครับ เพราะว่าออฟไลน์เนี่ยคุณค้าขายเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ได้เงินแถวๆนั้นนะครับคุณอยู่ในอำเภอไหนคุณก็ได้แค่อำเภอนั้นดีไม่ดีคือคุณอยู่ในหมู่บ้านไหนคุณก็ขายได้แค่หมู่บ้านนั้นแหละนะครับอย่างเก่งก็คือคนต่างอำเภอ มาใช้มาซื้อสินค้าบริการของคุณนะครับแต่ว่ามันข้ามอำเภอข้ามจังหวัดก็ค่อนข้างยากนะครับออนไลน์จึงเป็นคำตอบที่ ดีกว่าในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งออนไลน์เนี่ยคุณดูถ้าผลตอบแทนสูงความเสี่ยงต่ำ คุณก็ดูดิมันก็ผลตอบแทนโอเคทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการขายของทั้งนั้นผลตอบแทนโอเคทั้งนั้นแหละนะครับเพียงแต่ว่าคอนเทนต์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าถ้าเป็นขายของก็อาจจะเหมือนว่าได้เงินเร็วกว่าหน่อยนะครับได้เงินเร็วกว่าหน่อยแต่ว่า ให้คุณดูแล้วอ่ะคุณก็ต้องมาดูความเสี่ยงเหมือนออฟไลน์เมื่อกี้ความเสี่ยงที่มันน้อยๆนะฮะมันก็จะมีนี่ไงครับ เนี่ยความเสี่ยงน้อยเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี dropship แต่ว่า dropship ก็คือ มันก็ความเสี่ยงน้อยแต่มันก็ได้น้อยลงไปด้วยไงนะครับคุณอยากได้เงินเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็ต้องเนี่ยไม่ขายของ Lazada Shopee เนี่ยความเสี่ยงก็น้อยนะครับทำคอนเทนต์ความเสี่ยงก็น้อยแต่ใช้เวลานะครับคุณก็เลือกดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มี ขายของ Lazada เนี่ยผมทำเป็นคอร์สไว้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองแอดไลน์แอดวรัทภพมาถามกันได้นะครับ ส่วนทาง YouTube เนี่ยก็รอผมทยอยทำให้นะฮะถึงตอนนี้ ใครมีคำถามอะไรบ้างครับสงสัยอะไรบ้างไหมนะครับบางทีผมอธิบายไปนะครับ ผมว่าละเอียดแล้วนะแต่ว่าบางทีมันก็มีขาดตกบกพร่องบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ถามข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมเป็นวิดีโอแรกก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีวิดีโอทุกวันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับที่ผมส่งให้ไปทางไลน์เท่านั้นนะครับใน Facebook นี้ไม่มีนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่ในวิดีโอวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ